เปรี้ยวทุกคนบอกว่ากับข้าวอร่อยขนมอร่อยทุกอย่างเลยนะ
เปรี้ยวทำสุดฝีมือเลยค่ะ เห็นหมอยุ่งๆ เปรี้ยวเลยเก็บไว้ให้
เออเปรี้ยว เชื่อไหมว่าฉันไม่เคยกินไข่เจียววุ้นเส้นหมูสับมาก่อนเลยอ่ะ มีเปรี้ยวนี่แหละทำให้ฉันกินคนแรกเลยอร่อยมากเลยอ่ะ
แม่ทำให้เปรี้ยวกินประจำค่ะ เหลือจากยัดไส้มะระ แม่ก็เอามาทำเป็นไข่เจียว นี่ถ้ามีลูก เปรี้ยวก็จะทำให้ลูกกินเหมือนกันนะคะ มรดกตกทอดจากยาย
ลูกของเราก็จะได้กินของอร่อย มีประโยชน์นะ
เดี๋ยวเปรี้ยวไปเก็บจานก่อนนะคะ
เดี๋ยวฉันช่วยดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวทำเอง หมอเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง